One, two, three, four.
สวัสดีครับ พบกับผมมีนจากช่อง MD Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาอัปเดตขนาดของปลาทับทิมในบ่อผ้าใบที่ผมเลี้ยงนะครับ อายุตอนนี้ก็ประมาณสัก 5 เดือนกว่าแล้วนะครับ ก็มันก็โตในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงกับดีมากนะครับ หลักๆที่เจอปัญหาที่เลี้ยงเลยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของออกซิเจนนะครับ ตอนนี้ผมได้เปลี่ยน จากหัวทรายมาเป็นตัว Air Fox นะครับ เป็นตัว Air Fox 2 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนปั๊มเป็นตัวใหญ่ ครับ เพราะว่า ถ้าใครได้ติดตามผมในคลิปเก่าๆเนี่ยจะเห็นว่าปลาของผมเนี่ยจะมีขนาดเยอะกว่านี้นะครับ ตอนนี้มันตายไปประมาณครึ่งบ่อนะครับ ก็ตอนนี้ก็พยายามจะ รักษาตัวที่ยังอยู่นะครับให้รอด นะครับ ตอนนี้ขนาดของปลาก็จะอยู่ประมาณตัวละ 6-7 ขีด มันก็คละไซส์กันไปนะครับ เพราะว่าขนาดของแต่ละตัวเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันนะครับ แต่ตัวที่ผมเคยจับนะครับ เมื่อวานเนี่ยประมาณ 7 ขีด 8 ขีดนะครับ เดี๋ยวผมจะตักให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ มันก็โตนะครับ นี่สวิงนะครับ มันก็ตัวใหญ่อยู่เหมือนกันครับ แต่มันจะโตช้านิดนึงนะครับ โตช้ากว่าพวกกระชังในแม่น้ำแล้วก็พวกในบ่อดินนะครับ แต่ในนี้ก็จะ ควบคุมเรื่องโรคแล้วก็ การดูแลเนี่ยก็จะง่ายกว่านะครับ แต่เราต้องดูเรื่องออกซิเจนนะครับ แล้วก็เรื่องน้ำ เพราะว่ามันสำคัญมากนะครับในการเลี้ยงในบ่อผ้าใบครับ ก็หลักๆของผมเนี่ยก็จะดูแค่ออกซิเจนกับน้ำครับ นี่ครับ โอเคครับ ตอนนี้หลังจากที่ผมทำความสะอาดบ่อแล้วก็ไล่พวก ขี้ปลาออกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้กำลังเติมน้ำเข้าในบ่อนะครับ เดี๋ยวพอตอนน้ำเต็มบ่อเนี่ย เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าปลาจะกินอาหารดีไหมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้น้ำก็เต็มบ่อแล้วนะครับ จะเห็นว่าออกซิเจนที่ผม เพิ่มมาใหม่เนี่ย ค่อนข้างที่จะดีกว่าแบบหัวทรายนะครับ แล้วก็ทำให้อัตราการกินอาหารเนี่ยเพิ่มขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ปลาจะโตเร็วกว่านะครับ เมื่อเขาได้ออกซิเจนเยอะเนี่ยครับ มันก็จะทำให้ปลาเนี่ย กินอาหารได้ดีกว่านะครับ เทียบกับ 2-3 เดือนแรกที่ผมเลี้ยงแบบใช้หัวทรายอะครับ แบบออกซิเจนตัว Air Fox 2 เนี่ยทำให้ปลากินอาหารได้เยอะกว่า ของผมจะมีอยู่ 1 ตัวนะครับ 2 ตัว แล้วก็ 3 ตัวอยู่ตรงนู้นนะครับ ครับ ก็ยังใช้ skimmer เหมือนเดิมครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะลองให้อาหารดูนะครับ ว่าปลามันจะกินอาหารดีหรือเปล่า ก็ตอนนี้ที่อาหารที่ผมใช้ก็จะเป็นอาหารปลาดุกใหญ่นะครับ รอสักแป๊บนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีแนวคิดหรือว่าข้อคิดที่ดีๆก็แนะนำกันเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ หรือมีข้อสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝาก กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ